สวัสดีครับ ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Skooc AS ของคุณ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแสในประเทศไทยและกำลังได้รับความนิยมอย่างมาก นั่นก็คือ Toyota Yaris Ativ 2025 รถซีดานที่ถูกพัฒนาภายใต้โครงการ Eco Car ซึ่งมาพร้อมกับดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีทันสมัยและความประหยัดน้ำมันที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Yaris Ativ รุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าใหม่พร้อมกรอบโครเมียม และไฟหน้าเลดที่คมชัดทำให้รถดูมีความสปอร์ตและหรูหราไปพร้อมกัน เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้มีความแอโรไดนามิก ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่และความมั่นคงบนท้องถนน เครื่องยนต์และสมรรถนะ Yaris Ativ 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ 94 แรงม้า ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับรถซีดานขนาดเล็ก การตอบสนองของคันเร่งถือว่าดีมาก เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ที่สำคัญคือความประหยัดน้ำมันโดยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตร ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 42 ลิตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลโดยไม่ต้องแวะเติมน้ำมันบ่อยๆ ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับผู้ใช้ที่ขับทางไกลบ่อยครั้ง ภายในห้องโดยสารและแดชบอร์ดก็ถูกออกแบบมาอย่างหรูหราและทันสมัย ภายในกว้างขวางเบาะนั่งนุ่มสบายรองรับผู้โดยสารได้ทั้งหมด 5 ที่นั่งด้านหน้าเป็นเบาะที่ปรับระดับได้ ส่วนด้านหลังก็กว้างพอสำหรับผู้ใหญ่ 3 คนนอกจากนี้ยังมีหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ใช้งานง่าย มาตรการความปลอดภัยก็ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ถุงลมนิรภัยระบบควบคุมการทรงตัว Traction Control และระบบช่วยเบรกทำให้มั่นใจได้ว่าการขับขี่จะปลอดภัยยิ่งขึ้น มาถึงเรื่องการเปิดตัวและราคา Toyota Yaris Ativ 2025 เปิดตัวในประเทศไทยช่วงกลางปี 2025 และเริ่มวางจำหน่ายแล้วในโชว์รูมทั่วประเทศ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 550,000 ถึง 700,000 บาทไทย หรือราวๆ 15,000 ถึง 20,000 ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ เมื่อพิจารณาทั้งดีไซน์เครื่องยนต์สมรรถนะความปลอดภัยและราคาแล้ว Toyota Yaris Ativ 2025 ถือว่าเป็นรถซีดานที่ครบเครื่องและน่าสนใจอย่างยิ่ง เหมาะทั้งสำหรับคนรุ่นใหม่และครอบครัว แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Toyota Yaris Ativ 2025 รุ่นใหม่นี้ คอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง Auto Skooc AS เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์จากทั่วโลก สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Cool S วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ที่กำลังได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย นั่นก็คือ Toyota Yaris Ativ รุ่นใหม่ปี 2025 ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดตัวที่หลายคนรอคอยเพราะมาพร้อมกับดีไซน์ที่สวยงาม เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันของคนไทย เริ่มจากเรื่องของดีไซน์ภายนอก Toyota Yaris Ativ 2025 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยว ทันสมัยและยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นซีดานขนาดเล็กที่เหมาะกับการใช้งานในเมือง กระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบสปอร์ต ไฟหน้าเลดที่ให้ความสว่างชัดเจน และเส้นสายตัวถังที่ถูกออกแบบมาให้มีความโค้งมนอย่างลงตัว เมื่อถูกจัดแสดงอยู่บนแท่นหมุนในโชว์รูม ยิ่งทำให้ตัวรถดูโดดเด่นและดึงดูดสายตา ทางด้านเครื่องยนต์ Toyota Yaris Ativ 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตร 4 สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ 94 แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน สมรรถนะของเครื่องยนต์ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ค่าเฉลี่ยการประหยัดน้ำมันสามารถทำได้สูงถึงประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก ในส่วนของถังน้ำมัน Toyota Yaris Ativ 2025 มีความจุอยู่ที่ 40 ลิตรเพียง